กันอีกนะครับป้าบอกนะครับเป็นผลไม้ผลไม้ดูดีๆนะด้านล่างมีมังคุดด้วยอ่าสิบล้อหกล้อนะครับเดี๋ยวเอาถุงมาใส่ได้เลยพี่เหลือนะครับเออไม่ต้องใส่ก็หิ้วไปเลยนะครับหยิบไปให้หมดนะครับวันนี้ตั้งใจมาให้ทุกคนทุกท่านได้รับประทานกันให้อิ่มหนำสำราญเลยนะครับอ่าก็เชิญนะครับก็ขอขอบคุณนะครับเจียต่อเนอะที่ช่วยประสานงานให้นะครับกับรถหกล้อนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยนะครับวันนี้นะครับทีมงานหกล้อนี่รักกันเหนียวแน่นเลยทีเดียวนะครับบอกน้องน้องที่ชวนกันมาอันนี้เนี่ยเราเรียกว่า ศรัทธานะครับศรัทธานี่มี มีเมื่อมีศรัทธาเรากินเท่าไหร่ก็ไม่หมดใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมดท่านก็จะเห็นเองนะครับว่าการที่เราสร้างให้เกิดศรัทธาแล้วนะครับย่อมมีผลบุญย่อมมีอานิสงส์อย่างที่เราเห็นอยู่นี้นี่เขาเรียกว่าอานิสงส์ของศรัทธาของการทำบุญนะครับทำบุญอยู่ที่ใจนะครับคำว่าทำบุญอยู่ที่ใจ พาเราไปในที่มีความสุขนะครับคนคิดดีทำดีไม่คิดเบียดเบียนใครไม่คิดริษยาอิจฉาใครอันนั้นแหละเป็นบุญเป็นกุศลกันดังท่านทั้งหลายที่ได้เห็นอยู่นี้นะครับเอาไหนกล้วยทอดนะวันนี้ ไหนเอ้าอยู่ด้านหน้านะครับวันนี้น้ำน้ำอะไรน้ำชากาแฟนะครับของนครนะครับคุณผลนะครับพร้อมครอบครัวเนาะเออตะลุยไปไหนเนี่ย ตะลุยตื่นคนแน่เลยว่าเขาไม่ว่าไปตลาดนัดแบบนี้แหละนะครับแค่คนเยอะแล้วตะลุยไม่มาแต่ถ้าไม่มีคนเรียกหาตะลุยแล้วตะลุยมานะครับอ่ะขอบคุณและก็ขอบใจเจ้าของชมรมรถสิบล้อรถสิบล้อทุกคันเนอะทะเบียนก็สวยสวยเด้อนะไปบ้างนะครับโอ้ยหมาวิ่งชนกันพี่วีก็เปิดหวอวิ่งไปไกลเลยนะครับ ไปช่วยนะครับนี่นะครับเขาเรียกว่าคนอยู่ในสังคมเดียวกันแล้วเมื่อเดือดร้อนเมื่อมีอะไรแล้วก็ร่วมกันร่วมอนุโมทนาด้วยกันนะครับ อ่า สองล้อของใครเอ่ยหกล้อของใครเอ่ยหกล้อเหรอหกล้อสองคันต้องรถขยับได้ไหมครับเขาจะเอาหินคุกลงของใครเอ่ยน้ำไม่ต้องกลัวนะครับกับข้าวผมมีเยอะใคร ใครที่ไม่อิ่มบอกนะครับเดี๋ยวผมห่อให้นะครับผมห่อให้เลย อ้าว โอ้น้าเดินไม่สะดวกแน่นะครับ พี่วีเอาเอารถเข็นส่งนะที่ไหนที่เข็นเรามีเลยนะ เออหยอกเล่นเนอะนะครับขาไม่ดีแต่ใจสุดยอดใจเกินร้อยนะครับอ่าอันนี้หนุ่มหกล้อเนาะมาจากม่วงฝ้ายนะครับมาจากม่วงฝ้ายนะ ได้เอาเมียมาด้วยหรือเปล่าพี่เบียร์เมียด้วย อ่าก็ขอขอบคุณและก็ขอบใจเป็นอย่างยิ่งเราก็จะว่ารถเข้ามาหมดแล้วยังไม่หมดเลยเนาะสิบล้อยังไม่หมดเลยนะครับอ่า ให้แก้วข้าวหน่อยจะทำหน้าอยู่นะครับ โอ้ยนะครับ เออเออนะครับ แต่เอาข้าวไปใจหน่อยเดียวเลยไปข้าวครับกินจะรับเลย อย่าเพิ่งทานนะกินข้าวกันให้อิ่มก่อนนะครับอ่ะกระดาษทิชชู่มีเด้อนะครับกระดาษทิชชู่อยู่ด้านนี้ อ่านะครับ แม่ค้าขายหมูทำบุญก็ได้นะครับลอตเตอรี่ถวายเจ้าอาวาสนะครับให้ท่านไปลุ้นเอานะครับ <laughs> ว่าจะได้รางวัลเท่าไหร่นะครับ ขอบคุณนะครับท่านที่เจ้าของรถก็ดีเนาะวันนี้ก็ต้องขออภัยในความไม่สะดวกแต่ที่เราทำก็เพื่อที่ ยังมาอีกนะครับ ประธานมันรู้หรือเปล่าผมนึกว่าเขา มาเทด้วยกันเทให้วัดเราหมดเลยนะครับ กูสายว่าจะวิ่งไปเทหน้างานเห็นวัดเพียงขวางมาเทแย่มาเทหมดเลยนะครับ โอ้ยไม่ไม่รับผิดชอบเลยเด้อนะครับ อ่าวันนี้เทศบาลของเราตั้งแต่เช้าไม่มีเก้าอี้นะครับเพราะว่าเป็นเออที่ไหนครับเออแล้วมาเลยนะครับเป็นแม่ดูนะครับ ดูว่าตัวจะกิโลนะ วันนี้อร่อยแน่เลยนะครับอ่าเชิญเลยนะครับอ่าเจ้าของรถสิบล้อเทแล้วดำแล้วก็เชิญรับประทานอาหารเด้อ มารับประทานอาหารด้วยกันก่อนนะครับ เห็นรถมาเยอะนะครับ นี่ดูเขามาด้วยกันมีผู้หญิงเขาจะแบ่งกันสูงเลยนะครับ รักกันจริงๆนะครับอ่ะนี่นะครับความรักความสามัคคีเกิดขึ้นในหมู่ใดหมู่นั้นก็มีความเจริญนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็มีแสดงให้เห็นแล้วนะครับศักยภาพของคนไทยเรานั้นแสดงถึงพลังอันยิ่งใหญ่แม้แต่ชาวต่างชาติจะมาลุกล้ำเขตพื้นที่ของเราเราก็ยังหวงแหนนะครับเพราะฉะนั้นเรามีความรักเรามีความสามัคคีนะครับประเทศไทยไม่ตกเป็นทาสใครแน่นะครับวันนี้ก็รวมพลังให้ท่านได้เห็นแล้วอาจจะจากแก่สายตาแล้วเอาไปเยอะๆเลยนะครับเอาไปฝากคุณพ่อด้วยเลยคุณพ่อไปไถนานะครับนี่มีถุงนะ อย่าว่าผมว่าเล่นนะแจกฟรีให้ฟรีเออนะครับตักได้เลยนะครับตักได้เลยนะครับ พวกด้านหลังบอกว่าไม่ต้องคนกินก่อนแล้วกลัวเขา อันนี้ทะเลาะกับผัวมาหรือเปล่าครับเข้าวัดมาไม่ยิ้มเลยนะครับ หลังนะครับโอ้ หน้าตายิ้มเป็นด้วย เออเรียกว่าโดนผัวด่ามานะครับ นะครับยิ้มไว้เถอะโลกจะสวยงามนะครับยิ้มมาไว้โลกจะสวยงาม อ่านะครับ เข้ามาหมดด้วยกัน เสียงรถ โอ้มีตำรวจมาด้วยนะ เออเออตำรวจมาหลายนายเลยนะครับ อ่าเรียนเชิญเจ้าหน้าที่ตำรวจมารับประทานอาหารได้เลยนะครับ อ่าเรียนเชิญเลยนะครับ อ่าผมก็ได้นำเรียนไปยังโรงพักแล้วนะครับว่าวันนี้วัดเพียงขวางของเรามีงานนะครับอ่า